กับผมนายชาติชายชินวรมองเห็นความวุ่นวาย ที่เกิดกับวัดธรรมกายอยู่ในขณะนี้ ผมเองผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเสด็จพ่อรอห้า ได้เรียกผมเข้าไปหาและบอกว่าให้ผมเคลียร์ปัญหาเรื่องวัดธรรมกายให้ได้ ผมบอกว่าเรื่องวัดธรรมกาย มันเป็นเรื่องของ พระกับพระมีปัญหากันเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้บอกด้วยให้บอกพระที่มีปัญหาเนี่ยเป็นพระที่ไม่มีความรู้ใช่ใช่หรือเปล่าลูกผมบอกผมไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะว่าพระที่อ้างตัวว่าเป็น คือท่านก็ถามผมว่าพระองค์ที่ว่าเนี่ยชื่ออะไรผมก็บอกว่าท่านชื่อพุทธอิสระซึ่งเป็นพระที่ใหญ่มากดังมากอยู่ในแดนมนุษย์ขณะนี้ท่านก็เลยบอกให้นายนิรบาลเข้ามาหา แล้วไปเปิดบัญชีดูซิ ว่าพระองค์นี้มันเกิดวันเดือนปีอะไร ผมก็เลย ผมก็เลยบอกกับพระองค์ท่านว่าพระองค์นี้เท่าที่ให้ลูกตรวจสอบ ใน ใน ในแบบใน อะไรล่ะผมก็ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ผมก็ให้ลูกเปิดดู พระองค์นี้เกิด ปีเดียวกับเกล้ากระหม่อมพระพุทธเจ้าข้าคือสองสี่เก้าเก้าแต่นายนิรบาลกลับมาบอกว่าพระองค์นี้ไม่ได้เกิดปีในปีสองสี่เก้าเก้าเหมือนกับเกล้ากระหม่อมเกล้ากระหม่อมก็เลยถามว่าแล้วพระองค์นี้เกิดเมื่อไหร่ ท่านก็บอกว่าในบัญชีเนี่ย เกิดถ้าถ้าไม่ผิดเนี่ย ก็คือวันที่สาม เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์สองซึ่งอ่อนกว่าเกล้ากระหม่อมสาม สามปีฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมก็เลยพูดท่านก็เลยสั่งแล้วก็บอกว่าให้พูดต่อจากเมื่อวันที่สิบห้าเดือนตุลาคม สอง สองห้าห้าเก้าหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สวรรคตจากไปแล้วเสด็จพ่อรอห้าสั่งให้ผม เปิดหนังสือลูกศิษย์บันทึกเล่มสี่ที่ทางวัดท่าซุง ได้จัดทำเอาไว้ซึ่งหนังสือลูกศิษย์บันทึกเล่มสี่เล่มนี้เป็นหนังสือที่ ผมเองได้ถอดจิตท่องแดนนรกได้เมื่อวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือนมีนาคมสองห้าสามหนึ่งฉะนั้นเสด็จพ่อรอห้าหรือ หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งพระองค์ท่านเป็นองค์เดียวกันเนี่ยสั่งให้ผมนำเอามาเปิดเผยใหม่เปิดเผยแล้วก็สั่งให้ผมพูดทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องที่ให้ยศตำแหน่ง พลเอกเปรมติณสูลานนท์คือหมายความว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ จะ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ ใน รัชกาลที่สิบเท่านั้นแต่จะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในยุคสมัยรัชกาลที่เก้าไม่ได้เพราะยศตำแหน่งประธานองคมนตรีไม่ได้มี มีแค่เพียงยศตำแหน่งแต่ไม่ได้มีอำนาจพ่วงท้ายใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือยศตำแหน่งประธานองคมนตรีกับองคมนตรีที่ทุกคนได้มองเห็นกันอยู่ในขณะนี้เป็นยศตำแหน่งที่ ให้ ด้วยความเสน่หาซึ่งจะนำเอาไปทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างยศตำแหน่ง ประธานองคมนตรีกับองคมนตรีเนี่ย ถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็ไม่ได้มีอะไรเลยคือหมายความที่ ผมพยายามเอามาบอกเนี่ย ที่เสด็จพ่อรอห้าสั่งผมมาเมื่อวันที่ สิบห้าเดือนตุลาคมสองห้าห้าเก้าบอกว่า ให้เขาเป็น อยู่ในยศตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระแทนพระองค์ในยุคสมัยรัชกาลที่สิบได้นี่หมายความว่า ต้องการให้ทุกคนไปตรวจสอบดูเองว่า ยศตำแหน่งประธานองคมนตรี ในยุคสมัยรัชกาลที่เก้า กับยศตำแหน่งประธานองคมนตรี ในยุคสมัยรัชกาลที่สิบมันมีความแตกต่างจากกันขนาดไหน เพราะอย่างเช่นใครที่จะเข้ามาเป็น องคมนตรีจะต้องลาออกจาก ทุกยศทุกตำแหน่งที่มีอยู่ในบ้านเมืองขณะนี้ไม่ใช่อยู่ในยศตำแหน่งองคมนตรีหรือประธานองคมนตรี จะเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีกับองคมนตรีไปใช้วุ่นวาย กับการบริหารบ้านเมืองไม่ได้ทั้งนั้นอย่างที่นายวิษณุเครืองามได้พูดออกมาผมเองเข้าใจแต่คนไทยทั่วทั้งประเทศกำลังสับสนอยู่ในขณะนี้ว่าตำแหน่งนายกตำแหน่งประธานองคมนตรี กับองคมนตรีเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหรือพระเจ้าแผ่นดินนั้นจริงเป็นเรื่องจริงแต่เรื่องจริงในลักษณะที่คนไทยที่ได้รับอุทกภัยอุทกภัยหรือ คือพูดง่ายภัยแล้งหรืออุทกภัยอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดกับ ที่เกิดกับสามัญชนทั่วทั้งประเทศเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบขององคมนตรี กับประธานองคมนตรีที่จะต้องไปดูแลช่วยเหลือแทนยศตำแหน่งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนี่แหละคือที่ปรึกษาแต่ไม่ใช่ให้มาปรึกษาในลักษณะที่ว่า จะต้องไปคุมที่นู่นไปคุมที่นี่ นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ฉะนั้นผมเองเนี่ยซึ่งจะมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้เยอะแยะมากมายที่ท่านสั่งมา ด้วยความเป็นจริงแล้วถ้าเป็นผม หลังจากที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จขึ้นครองราชย์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยอมคืนยศตำแหน่งประธานองคมนตรีให้กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์แทนที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ จะเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีซึ่งพลเอกเปรมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีความหมายผมเองผมก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ นะแล้วผมเองเนี่ยต้องการชี้ชัดให้ทุกคนได้รู้ว่า ยศตำแหน่งประธานองคมนตรีกับองคมนตรีไม่ได้มีความหมายกับการบริหารบ้านเมืองใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนจะต้องจำเอาไว้แล้วไปตรวจสอบกันเอาเองถ้าใครอยู่ที่สำนักพระราชวังก็ให้ไปสอบถามกรมวังผู้ใหญ่ว่ายศตำแหน่งประธานองคมนตรีกับองคมนตรีที่เห็นโก้สวยหรูลักษณะที่เปรียบเสมือนตัวแทนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นตัวแทนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินตามที่ผมเคยบอกมาตั้งแต่ต้นใครคือรัชกาลที่สิบตัวจริงหมายความว่ายศตำแหน่งประธานองคมนตรีกับองคมนตรีมีหน้าที่ทำตามหมายกำหนดการเท่านั้นไม่ใช่อยู่ๆจะไปโผล่ที่นู่นโผล่ที่นี่แล้วอ้างยศตำแหน่งประธานองคมนตรีกับองคมนตรีเนี่ยแอบอ้างไม่ได้นะครับถือว่าผิดกฎหมายนะไปได้ ก็แค่ข้าราชการเกษียณอายุราชการเพียงเท่านั้นเอง ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมาพูดในวันนี้ ผมเองต้องการที่จะสรุปหลายๆเรื่องแต่เสด็จพ่อรอห้าสั่งให้ผมมาพูด ให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ไปเคลียร์ปัญหาให้จบก่อนที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์จะต้องตายจากโลกนี้ไปผมก็เลยถามเสด็จพ่อรอห้าว่า ปีสองห้าหกสองเนี่ย มันนานไปไหมสำหรับชีวิตพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตามที่ผมต้องพูดใช้คำนี้เพราะอะไร เพราะท่านได้บอกกับผมแล้วว่าพลเอกเปรมต้องรับตำแหน่งแน่ผมยังบอกพระพุทธเจ้าค่ะเขากล้ารับตำแหน่งเหรอเพราะว่าเขาเองเนี่ยคือลักษณะที่ว่า ใช้ ใช้กลอุบายช่วง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าป่วย แล้วก็มาร่วมมือกับนายแก้วขวัญและนายขวัญแก้ววัชโรไทยซึ่งตอนนี้ณเวลานี้นายขวัญแก้วกำลังจะตายแล้วผมก็เลยบอกเสด็จพ่อให้บอกพญายมราชให้อยู่ไปก่อน ดูสิว่าจะผมอยากให้เขาดูความทุกขเวทนาเงินทองที่เขาได้มาเขาจะได้มาจากส่วนไหนเนี่ยผมไม่สนใจหรอกผมต้องการให้ลูกเขา ให้ลูกเขาทุกคนได้หยุดมองดูสภาพพ่อเขาได้หยุดมองดูสภาพแม่เขาซึ่งสภาพแม่เขาก็ไม่ได้แตกต่างไปจากพ่อเขามากนักฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมรู้เพราะพรหมเทวดา นางฟ้าได้ได้มารายงานให้ผมรู้ตลอดเวลาฉะนั้นผมถึงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทุกคนมองเห็นกันอยู่ในขณะนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาเป็นเอาตายกับไอ้ กับไอ้ธัมมชโยเนี่ยผมพยายามบอกเรื่องธัมมชโยเนี่ยว่าไอ้การทำบุญให้ทานแบบนี้ผมยังบอกกับเพื่อนผมเลยที่ไปทำบุญกับธรรมกายเนี่ยผมบอกว่าไปทำบุญกับธรรมกายต้องเอาปืนไปด้วยนะเพื่อนผมยังยังยังเสือกถามผมอีกไปทำบุญแล้วไม่ต้องเอาปืนไปอ้าวจะได้รู้ไงเวลาทำบุญเท่านี้แล้วจะไปสวรรค์ชั้นไหนอ่ะ ในเมื่อคนยังไม่ตายมันจะไปรู้ได้ไงอ่ะ จะไปรู้ไหมล่ะว่าจะได้ไปสวรรค์ชั้นนั้นได้จะได้ไปสวรรค์ชั้นนี้จะได้ไปแดนนิพพานผมจะบอกให้ แดนสวรรค์มีอยู่หกชั้น นะ ชั้นที่หนึ่งอ่ะต้องทำกี่ล้านล่ะชั้นที่สองกี่ล้านชั้นที่สามกี่ล้านที่สี่กี่ล้านนะถึงจะได้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยผมอยากรู้นะผมเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของวัดปากน้ำเหมือนกันแต่ผมอยู่ในตึกเนกขัมมะเก้า ไม่ได้อยู่ธรรมกายหรอกผมไม่ได้สนใจหรอกเพราะไอ้การทำบุญให้ทานแบบนี้ผมพยายามบอกแล้วว่า คือทุกสิ่งทุกอย่างคุณไปเพ้อเจ้อเองคุณไปเชื่อเขาเองในเมื่อเขาบอกว่าจะต้องได้ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้คุณเคยตายหรือยังล่ะคุณก็ยังไม่เคยตายฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม นำเอาหอมมาจำหน่ายเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายผมไม่สบายเลยเนี่ยผมจะต้องลุกขึ้นมาเพราะเสด็จพ่อรอห้ามาบอกผมเมื่อคืนนี้ บอกว่าหนุ่มเอ้ย ช่วยหน่อยนะลูกนะ คือไหนๆก็ สมเด็จพระบรมก็เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็อย่างที่พ่อได้บอกไปว่าได้คืนยศตำแหน่งให้กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้เป็นประธานองคมนตรี เหมือนเดิมผมยังบอกกับพระองค์ท่านถ้าเป็นผม ผมไม่รับตำแหน่งประธานองคมนตรีหรอกแต่ผมจะกราบขอบพระคุณพระองค์ท่านแล้วก็จะมอบหมายยศตำแหน่งนี้ให้กับพลเอกสุรยุทธ์จุลาจุลานนท์ได้เป็นประธานองคมนตรีแทนแต่เท่าที่ผมรู้หมายความว่า เท่าที่ผมรู้ตั้งแต่ครั้งแรกผมไม่อยากเอามาพูด มาพูดเนี่ยผมกลัวจะเสียหายแต่ครั้งนี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพราะผมรู้ว่าพลเอกเปรมผมรู้มาตั้งนานแล้วพลเอกเปรมเป็นผู้ชายหัวใจหญิงเนี่ย มันลำบากมันจะต้องยึดติดอยู่กับยศตำแหน่ง นะฉะนั้นการยึดติดอยู่กับยศตำแหน่งมากเท่าไหร่บ้านเมืองมันก็วุ่นวายมากเท่านั้นฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดอยู่ในขณะนี้ สมเด็จ พระบรมหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ จะต้องเอาเรื่องที่เกล้ากระหม่อมพูดในวันนี้ ไปตรวจสอบหา เอกสารหลักฐานมาให้ได้แล้วเกล้ากระหม่อมก็จะมอบ จะขอมอบ นกซึ่งซึ่งเป็นนกคุ้มที่ เสด็จพ่อรอห้าฝากเกล้ากระหม่อมไว้ตั้งแต่ปีสองห้าสี่สองถ้าสมเด็จพระบรมเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบได้เมื่อไหร่ ให้ผมนำนกนี้ทูลเกล้าถวายทั้งเก้าคู่ เพื่อจะได้ปกป้องทำให้คนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยได้อยู่กันอย่างมีความสุขได้อยู่กันแบบหน้าใสไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้ตายก็ไม่มีใครเอาไปได้เหมือนอย่างที่เห็นเห็นโดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ได้แกล้งสวรรคตให้พวกเราทุกคนได้ดูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดีแสนดีขนาดไหนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สวรรคตจากพวกเราไปแล้วเหมือนอย่างที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้ผมจะใช้นก ผมจะใช้พระ ผมจะเอาพระซึ่งพระนี้ มีมูลค่า มีมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นล้านที่ผมจะทูลเกล้าถวายเพราะเป็นพระหลวงปู่ปานวัดบางนมโคอันนี้คือขี่ครุฑซึ่งผมเองเนี่ยผมเช่ามาแค่องค์ละสองบาทห้าสิบเอง แต่ทุกคนหาว่าผมบ้าหาว่าผมเพ้อเจ้อเสด็จพ่อรอห้าบอก เมืองนอกองค์ละสี่ล้านเมืองไทยองค์ละหนึ่งล้านผมมีอยู่ในมือผมเนี่ยห้าพันหกร้อยสามสิบสององค์แต่ผมจะขอทูลเกล้าถวายรัชกาลที่สิบแค่เพียง ห้าพัน องค์เท่านั้นส่วนอีกหกร้อย หก หกร้อย สามสิบสององค์เนี่ยเกล้ากระหม่อมจะจะเก็บเอาไว้เพื่อ ขอบคุณคนที่จะเข้ามาร่วมทำโรงพยาบาลกับเกล้ากระหม่อมเพราะว่าช่วงเวลานี้เกล้ากระหม่อมได้จำหน่ายหอมแค่หัวละร้อยบาท ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหลเมื่อคืนนี้เกล้ากระหม่อมได้เข้าไป ไปกราบเสด็จพ่อรอห้าเสด็จพ่อรอห้าบอกว่านายขวัญแก้ว น่าจะไปภายในเดือนนี้ ผมก็เลยบอกว่าให้ช้ากว่านี้อีกหน่อยไม่ได้เหรอพระพุทธเจ้าค่ะเพราะเกล้ากระหม่อมอยากให้เขารู้ว่าความทุกขเวทนาที่เกิดกับชีวิตเขาในขณะนี้เขาสามารถเอาเงินทองสามารถเอายศตำแหน่งเนี่ยมาใช้แลกซื้อความเจ็บปวดมาใช้แลกซื้อความทุกขเวทนาที่เกิดกับชีวิตของเขาในขณะนี้ได้บ้างไหมทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นเกล้ากระหม่อมต้องการเอามาเอามาให้คนได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกล้ากระหม่อมเอาหอมมาจำหน่ายให้หัวละหนึ่งร้อยบาทถ้าเขาตายเกล้ากระหม่อมก็จะต้องจำหน่ายหัวละ สองพัน บาท หลังจากที่ นายขวัญแก้ววัชโรไทยตายแล้วเกล้ากระหม่อมจะต้องขายหัวละสองบาทหัว หัวละสองพันบาท ถ้าพลเอกเปรมติณสูลานนท์จะต้องตายอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ผมได้สนทนากับเสด็จพ่อรอห้าผมถึงรีบที่จะต้องเอาของถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงทราบ YouTube ที่ผมพูดให้ในวันนี้ จงส่งเจ้าหน้าที่มามาเอาของเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องไปถวาย ไปถวายให้มารับไปได้เลยผมไม่ต้องการที่จะเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้มากนักผมทำให้ตามที่เสด็จพ่อรอห้าเสด็จพ่อรอห้ากับหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็คือองค์เดียวกัน ซึ่ง เสด็จพ่อรอห้า สวรรคตแล้วยังไปนิพพานไม่ได้ซึ่งผิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิพพานโดยโดยตัวของพระองค์ท่านเองเนี่ยฉะนั้นคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยรู้กันบ้างไหมเรามีของดีอยู่ในมือแต่พวกเรากลับใช้ไม่เป็น นะผมเองถ้าพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบไม่สามารถเปิดหนังสือทูลเกล้าถวายที่ผมกล้าเขียนทูลเกล้าถวายตั้งแต่เรื่องทักษิณไม่มีแผ่นดินอยู่ พลตรีสนั่นไปนั่งสนทนากับพลตรีสนั่นอยู่ในแดนนรกเขียนวันตายนายสมัครสุนทรเวชเขียนวันตายล่วงหน้านายบรรหารเขียนวันตายของทุกคนแม้กระทั่ง เขียน เรื่องที่นายธนินเจียวรานนท์ เสียธนินเจียวรานนท์เนี่ยทุกคนดูกันเอาเองว่าคนที่ก้มหัวเนี่ยแทบจะติดพื้นอยู่ในขณะนี้คือนายธนินเจียวรานนท์มหาโจรปล้นชาติโกงแผ่นดินจริงหรือไม่เพราะผมเองเนี่ยผมได้ไปบอกกับเสด็จพ่อรอห้าแล้วขอให้พญายมราชเนี่ย ผมก็เลยถามว่านายธนินเจียวรานนท์ กับนางสุดารัตน์เกยุราพันธ์ตายจากความเป็นคนแล้วจะไปไหนท่านบอกว่าแดนอเวจีมหานรกลูกบอกโอ้ยแล้วจะไปช่วยเหลือเขาได้ยังไงเนี่ยแดนอเวจีมหานรกมันน่ากลัว ท่านบอกว่า ถามนางสุดารัตน์เกยุราพันธ์สิ ว่าตอนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอะยอมไปยอมไปแดนอเวจีมหานรก โดยแลกกับเงินค่าจ้างฝังเป็ดฝังไก่ทั้งเป็นเนี่ย แล้วก็ไปสร้างวัดสร้างวาที่ประเทศ ประเทศอินเดียอยู่ในขณะเนี้ย ผมบอกให้ให้ไปสร้างเป็นหมื่นเป็นแสนวัด ก็ไม่สามารถหาทางหลีกหนีแดนอเวจีมหานรกไปได้เพราะอะไรเพราะเป็ดไก่จะต้องตายเป็นล้านชีวิตเนี่ยคุณสงสารคุณเวทนาบ้างไหมถ้าลองเป็นคุณบ้างเนี่ย มันฝังทั้งเป็นเนี่ยมันทุกขเวทนาขนาดไหนฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปเนี่ยผมจะเอามาพูดอีกเยอะแยะมากมายจนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายเพราะการเผาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เปรียบเสมือนพวกเราเนี่ย เผาทรัพย์สมบัติทิ้งครั้งมโหฬารฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมเองเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงผมเองผมได้เอาเรื่องนี้ไปนั่งสนทนากับเสด็จพ่อรอห้า บอกสงสารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพอพระองค์ขึ้นมาเรื่องปัญหาของวัดธรรมกายก็เกิดวุ่นวายไปหมดนะจนกระทั่ง พระพุทธอิสระ จะสึกถ้าจับธรรมกายไม่ได้จะสึก ท่านก็บอกสึกไปเลยสึกไปเลยพระไม่มีความรู้ให้มันสึกไปโลกนะบอกเสด็จพ่อสั่งมาจากสำนักพญายมราชสู่แดนมนุษย์เพราะว่า ถ้า ส่วนเขาจะเกิดจริงหรือไม่เนี่ยให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดไปตรวจสอบกันเอาเองนะครับเพราะผมได้ไปเปิดบัญชีดูแล้วพุทธอิสระไม่ได้เกิดปีเดียวกับผมคือในปีสองสี่เก้าเก้าแต่พุทธอิสระเกิดปีกุลสองห้าศูนย์สอง นะแล้วเกิด ถ้าในบัญชีไม่ผิดก็คือคนที่เกิด วันอังคารนะ ถ้าไม่ผิดแต่ผมเองผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันมันจะจริงหรือไม่จริงมันจะใช่หรือไม่ใช่เพราะผมเห็นเขาเก่งมากเนี่ยเก่งมากเก่งมากเหลือเกินขนาดเรียกว่าเข้ามานอนตามข้างถนนก็ไม่มีใครกล้าวุ่นวายไม่มีใครกล้าว่า ฉะนั้นผมเองเนี่ยผมพยายามบอกแล้วก็ผมจะบอกทิ้งท้ายอยู่นิดนึง เสด็จพ่อรอห้า ฝาก ขอบพระคุณ นะขอบพระคุณแทนคนไทยทั่วทั้งประเทศหมายความว่า ผมเองเนี่ยให้ผมเป็นตัวแทนคนไทยทั่วทั้งประเทศขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประยุทธ์ ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย มีความนึกคิด เปรียบเสมือนนายวิษณุเครืองามนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยบ้านเมืองชิบหายวายวอดฆ่ากันไม่รู้ จะตายเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ฉะนั้นท่านสั่งมาแล้วว่าให้พลเอก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และ พลเอก <coughs> ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ทำงานไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ช่างท่านให้ทำไปจนถึงปี สอง ห้าหกสาม เพราะสาเหตุใด เพราะถึงได้นายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ถ้าทุกคนยังมีความโลภมีความอยากได้ถ้าทุกคนยังไม่ยอมหยุดมองดูว่าตายแล้วเอาส่วนไหนไปได้บ้างเนี่ยถึงเลือกตั้งใหม่อีกห้าครั้งสิบครั้งมันก็ไม่มีความหมายฉะนั้นคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยอย่าได้ลุกขึ้นมาเชื่อนะไอ้พวกเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายเนี่ยทำไมถึงไม่เลือกตั้งเพราะมันเสียผลประโยชน์ไง ฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนี้ก็ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นพวกเราจะต้องช่วยกันปกป้องพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบที่เสด็จพ่อรอห้าบอกว่าดีที่สุดแล้วบ้านเมืองเราจะเจริญรุ่งเรืองส่วนจะเจริญรุ่งเรืองจริงหรือไม่เนี่ยส่วนตัวผมเองผมจะจำหน่ายหอมไปเรื่อยๆตอนนี้ใครอยากได้รีบมาเอานะครับผมบอกก่อน ผมไม่ใช่ว่าต้องการทะยานอยากที่จะขายแต่ผมบอกกับเสด็จพ่อรอห้าแล้ว ว่า ผม จะทำโรงแจกให้แต่ยังไม่สร้างโรงพยาบาล จนกว่านายขวัญแก้วจะต้องตายจากโลกนี้เนี่ยผมถึงจะจำหน่ายเพราะมีเงิน สามสี่ร้อยล้านเนี่ยมันสร้างโรงพยาบาลไม่ได้หรอกผมผมบอกกับพระองค์ท่านไปแล้วฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมต้องกราบขออภัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เกี่ยวกับเรื่อง นะตัวเป็นชายใจเป็นหญิงด้วยนะเพราะผมไม่ได้พูดเองนะเสด็จพ่อบอกมาจริงๆแล้วถ้าเป็นผมที่ได้สนทนากับเสด็จพ่อรอห้าผมเองเนี่ยผมก็ไม่รับตำแหน่งหรอกครับตำแหน่งประธานองคมนตรีเนี่ยมันไม่ได้มีอำนาจอยู่ในมือมันมีแค่ยศตำแหน่งฉะนั้นผมเองเนี่ยผมไม่อยากพูด กล่าวถึง นะไม่อยากพูดกล่าวถึงเพราะผมเองเนี่ยได้สนทนา กับเสด็จพ่อรอห้ามาเรียบร้อยแล้วผมบอกเสด็จพ่อถ้า ผมมองเห็นนายไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยโอ้ซ่าจังเลยเสด็จพ่อทำไงดีฮะผมขอให้ให้ ให้ยศตำแหน่งได้ไหมคือไม่ให้อำนาจอ่ะเพราะอยู่ในตำแหน่ง รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย มันมีทั้ง ยศตำแหน่งมันมีทั้งอำนาจล้นล้นฟ้าเนี่ย ท่านก็บอกว่าได้ผมขอแสดงความดีใจกับคนไทยทั่วทั้งประเทศที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กล้าผ่าทางตันตรงนี้ได้เนี่ยผมขอแสดงความดีใจแล้วก็ขอแสดงความดีใจ กับคนไทยทั่วทั้งประเทศฉะนั้นใครที่คิดว่าผมเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ก็ไปย้อนดูเมื่อ เมื่อวันที่สิบห้าเดือนตุลาคมสองห้าห้าเก้ากันเอาเองนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างช่วงเวลานี้ ผมบอกก่อนนะผมยังจำหน่ายหอมหัวละ หนึ่ง หนึ่งร้อย บาทจนกว่านายขวัญแก้ววัชโรไทยจะละสังขารจากโลกนี้ไปเพราะว่าตอนนี้พี่ชายเขาคือนายแก้วขวัญวัชโรไทยรอเขาอยู่ในแดนนรกผมเองเนี่ยผมไม่อยากจะ ผมไม่อยากเชื่อเลยในฐานะที่ผมสามารถถอดจิตท่องแดนนรกได้ทุกคนคิดว่าผมบ้าผมก็ฝากพุทธอิสระไปด้วยนะครับถ้าไม่อยากไปแดนนรก ตามที่ผมได้ไปขอมาแล้วเนี่ย นะ หยุดซะ เลิกซะแล้วก็เคลียร์ปัญหาธรรมกายเนี่ยธัมมชโยตายทุกคนจะได้อะไรผมอยากจะรู้นัก ผมอยากจะรู้นักแต่ผมไม่สนใจหรอกเพราะผมเองก็ไม่ได้รู้จักไอ้ธัมมชโยหรืออะไรเนี่ยผมไม่สนหรอกเออมันจะหลอกลวงต้มตุ๋นกันยังไงผมพยายาม บอกทุกคนแล้วสิ่งที่ธัมมชโยปลูกสร้างตายแล้วมันไม่สามารถห่อพิ้วไปได้ จากกระผมนายชาติชายชินวรฉะนั้นใครผมไม่ได้มาพูดเพื่อต้องการตอกย้ำ หรือต้องการอยากขายหอมขายอะไรฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้ผมจะพูดแม้กระทั่งนายธนินเตียวเจียวรานนท์ ผมถ้าผมช่วยได้ไม่ให้ไปเกิดในแดนอเวจีมหานรกผมก็จะช่วยนะครับจากกระผมนายชาติชายชินวรยังใช้เบอร์เดิม ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม ห้า สี่ เจ็ด เก้า และก็ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สี่ สอง ห้า สี่ ศูนย์ ซึ่งเสด็จพ่อรอห้าสั่งให้ผมเพิ่มมาอีกเบอร์หนึ่งเพราะว่านายขวัญแก้วจะต้องตายแน่นอนแล้วเนี่ยก็ให้ผมเพิ่มเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า มาอีกหนึ่งเบอร์นะครับ